สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ Killermorph Story ในหัวข้อพิเศษกับพ่อบ้าน Killermorph นะครับถ้าเห็นคลิปใหม่ก็แปลว่ามีคำถามใหม่มาอีกแล้วใช่คำถามที่พวกเรารวบรวมกันมาจากทั้งในกลุ่มและจากหลายๆที่นะครับวันนี้กับคำถามที่หลายคนถามกันเข้ามานะครับงูไทยเลี้ยงได้ไกลถึงไหนจัดไปเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องกลับไปย้อนรอยถึงต้นตอของงูบอลไพทอนที่เราเลี้ยงกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับว่ามีที่มาจากที่ไหนนะครับงูบอลไพทอนนั้นเป็นงูที่มีถิ่นกำเนิดในโซนของเวสต์แอฟริกานะครับซึ่งความชื้นเฉลี่ยตลอดปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-70% รวมไปถึงอากาศที่อยู่ประมาณ 28-30 องศาตลอดทั้งปีค่อนข้างจะเป็นงูที่อยู่ในพื้นที่ที่ร้อนและแล้งนะครับหลังจากนั้นมานะครับงูบอลไพทอนก็ถูกนำเข้ามาโดยชาวอเมริกันแล้วก็ถูกเพาะพันธุ์มาในฟลอริดานะครับหรือในสถานที่อื่นๆซึ่งหลักๆแล้วผมจะพูดถึงตัวอย่างในฟลอริดานะครับในฟลอริดานั้นมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ตลอดทั้งปีอยู่ที่ประมาณ 13-37 องศารวมไปถึงความชื้นที่ 45-55 ตลอดทั้งปีนะครับซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น range ที่กว้างมากๆเลยครับซึ่งในตรงนี้ถามว่าชาวอเมริกันที่นำงูบอลไพทอนไปเลี้ยงและไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อเนี่ยค่อนข้างจะตามใจงูเป็นพิเศษด้วยการพึ่งพาเทคโนโลยีในการควบคุมความชื้นรวมไปถึงอุณหภูมิด้วยนะครับนั่นทำให้งูไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนักนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนี่คือสาเหตุนะครับว่าทำไมงูที่นำเข้ามาในเมืองไทยนั้นมักจะเป็นหวัดกันบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมพก heat pad กันมาด้วยนะครับถ้าเราเลี้ยงงูนำเข้านะครับก็วนกลับมาที่ประเทศไทยของเรานะครับทุกวันนี้เนี่ยที่ที่เลี้ยงงูบอลกันเยอะที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้ก็คือกรุงเทพของเรานั่นเองซึ่งในกรุงเทพนั้นมีความชื้นอยู่ที่ประมาณ 74-85 เฉลี่ยตลอดทั้งปีเลยรวมไปถึงอุณหภูมิที่จะอยู่ประมาณ 25-33 ตลอดทั้งปีอันนี้มันเป็นอุณหภูมิเฉลี่ยนะไม่ต้องตกใจเพราะผมมั่นใจว่าทุกคนอยู่ร้อนกันมากกว่านี้แน่ๆละซึ่งพอมาพูดกันถึงตรงนี้เนี่ยเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะครับว่าที่ตั้งของประเทศไทยนั้นตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีนนะครับและกรุงเทพก็เป็นแอ่งกระทะณตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆว่าเราจะได้รับอิทธิพลของมรสุมตลอดทั้งปีครับกลับมาที่ฟาร์ม Killermorph ของเราที่เชียงใหม่นะครับที่นี่มีความชื้นโดยเฉลี่ยตลอดทั้งปีอยู่ที่ 57% ถึง 74% นะครับและอุณหภูมิอยู่ที่ 21 ถึง 33 เป็นค่าเฉลี่ยตลอดทั้งปีซึ่งไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ยทั้งเชียงใหม่และกรุงเทพก็จะเห็นได้ว่าค่าความชื้นในประเทศไทยเรานั้นสูงกว่าทั้งอเมริกาและแอฟริกาอย่างแน่นอนครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับจากการรวบรวมข้อมูลของทางฟาร์มเราจึงได้รู้ว่างูที่มีการเกิดในประเทศไทยนั้นมีความทนทานต่อสภาพอากาศความชื้นและเชื้อเฉพาะถิ่นได้มากกว่างูที่เป็นงูนำเข้านะครับซึ่งตอนนี้ก็วนกลับมาถึงคำถามข้อสำคัญของเราแล้วว่าเราสามารถส่งงูของเราไปได้ไกลขนาดไหนในช่วงที่งูของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ช่วง generation ที่ 3-5 ของช่วงอายุงูทั้งหมดเป็นเวลาประมาณ 17 ปีนะครับเราจะมาดูกันว่าเราสามารถส่งมันไปได้ไกลขนาดไหนนี่คือคำถามของเราในวันนี้ครับจากการรวบรวมข้อมูลลูกค้าของฟาร์ม Killermorph นะครับเราก็ได้ส่งงูไปอยู่ณที่ที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นการรวบรวมข้อมูลจริงตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับเราส่งงูไปใต้สุดเลยแล้วกันใช่ครับผมกำลังพูดถึงสถานที่นี้ครับอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับผมสถานที่นี้มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ตลอดปีอยู่ที่ 27.5 ถึง 28.5 ความชื้นอยู่ที่ 77 ถึง 95 ตลอดทั้งปีนะครับรวมไปถึงมีแค่ 2 ฤดูนะครับนั่นแปลว่ามีแต่หน้าร้อนกับหน้าฝนซึ่งในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าเดิมและความชื้นที่สูงกว่าเดิมงูบอลตัวนี้จะอยู่ในสภาพที่ต้องเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ที่แตกต่างจากความต้องการของงูบอลทั้งหมดโดยสิ้นเชิงครับจากข้อมูลที่เราได้รู้มาณตอนนี้นะครับอัปเดตล่าสุดเนี่ยนี่คืองูบอลตัวเดียวในอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับซึ่งเป็นงูของฟาร์ม Killermorph เองเป็น morph normal het pied นะครับงูตัวนี้เนี่ยเป็นงูเซเลบของครูเท้งจากบ้านสอนศิลปะครูเท้งนะครับมีชื่อเรียกว่าช็อกชิปซึ่งเป็นงูเซเลบที่จะตระเวนไปอยู่ตามร้านกาแฟได้บ่อยครั้งเราจะเห็นเขาได้ถ้าเกิดเราไปที่อำเภอเบตงนะครับเนื่องจากครูเท้งเป็นครูที่ชื่นชอบเรื่องของกาแฟเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทุกคนในเมืองก็เรียกค่อนข้างจะติดปากกันนะครับว่าเจ้าชิปชิปนะครับมาดูกันถึงเรื่องการเจริญเติบโตของเจ้าชิปชิปนะครับคือตอนที่รับออกไปจากฟาร์ม Killermorph เนี่ยชิปชิปน้ำหนักไม่ถึง100 กรัมนะครับแล้วเราจะเห็นได้ว่าตลอด 1 ปีเนี่ยชิปชิปมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับก็คือน้ำหนัก 1 ปีสูงกว่าค่าเฉลี่ยของฟาร์ม Killermorph เฉลี่ยของ Killermorph เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 700-800 กรัมในช่วงปีแรกนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยชิปชิปน้ำหนักอยู่ที่ 1 กิโลพอดีเลยซึ่งนั่นถือว่าเป็นอัตราการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างสูงและรวดเร็วมากเนื่องจากชิปชิปไม่เคยหยุดกินเลยนะครับอันนี้เป็นอัปเดตจากครูเท้งรวมไปถึง 2 คือชิปไม่เคยป่วยเลยครับซึ่งก็แปลว่างูไทยในอีก 2-3 รุ่นหลังจากนี้อาจจะทำลายกำแพงในข้อนี้ได้จากการรวบรวมข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนอาจจะแบบรู้สึกว่า ก็มันเป็น normal นะ normal มันอยู่ที่ไหนก็ได้จริงป่ะ ไม่ครับเราจะไม่หยุดแค่นั้นครับเราไม่ทำอย่างนั้นที่นี่นะครับ ก็ถ้านั่นยังไม่สะใจคนดูแล้วก็ปีนี้เราติดต่อกับครูเท้งแล้วว่าเราจะส่งสโนว์บอลไปซึ่งครูเท้งจะเรียกมันว่าเจ้าหมูยอนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเจ้าหมูยอเราก็จะมีอัปเดตหลังจากนี้อีก1ปีรวมไปถึงภายใน 2-3 ปีหลังจากนี้เจ้าหมูยอก็จะมาเข้าคู่กับเจ้าชิปนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งหมูยออาจจะเป็นตัวที่ทำลายกำแพงเรื่องของความชื้นและสภาพอากาศในประเทศไทยอย่างแท้จริงนะครับซึ่งถ้าการรวบรวมข้อมูลในส่วนนี้แล้วมีการลองเพาะพันธุ์ดูแล้วเป็นผลสำเร็จนะครับนั่นจะแปลว่างูบอลที่เกิดในประเทศไทยได้ปรับตัวและทำลายกำแพงในส่วนนี้จนหมดสิ้นแล้วแปลว่า นี่คือบทพิสูจน์ว่างูบอลที่อยู่ในประเทศไทยเกิดและโตที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยครับก็มากันถึงบทสรุปของเราในตอนนี้นะครับก็คือถ้าคุณไม่ได้ต้องการจะเป็นผู้เลี้ยงชั้นนำของประเทศคือเป็น breeder ชั้นนำหรือคุณไม่ได้ต้องการ morph ใหม่ที่อัปเดตขนาดนั้นเนี่ยผมแนะนำให้คุณสนับสนุน breeder ในประเทศนะครับและทุกอย่างเนี่ยผมขอแนะนำเลยว่างูที่เกิดในเมืองไทยเนี่ยชิปเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าสามารถเลี้ยงที่ไหนก็ได้จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณต้องการงูเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเป็น breeder ในแรกเริ่มผมแนะนำงูในประเทศนะครับก็จบบริบูรณ์กันไปแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและอย่าลืมกดเข้าร่วมกับ Line Open Chat ของพวกเรานะครับพวกเราเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีกั๊กแน่นอนครับและในตอนนี้ก็น่าจะยังมีลูกงูที่น่ารักให้จับจองกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้เวลาของผมก็หมดลงแล้วแล้วพบกันในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ